โอ้ย คือพี่ไม่รู้จะอวยหนูยังไงเลยน้องพีม inner มันส่งออกมาจากสายตา แสดงออกเลยว่าเศร้า สรรเสริญนักข่าวมือถือท่าเต้น groove ก็ดีมาก ภูมิใจในตัวน้องเขาจัง facial expression ของน้องคือที่สุด ทั้งๆที่ก่อนขึ้นเพลงยังเล่นซนอยู่เลย แล้วน้องก็ทำท่าดึงสติ นี่คือผลลัพธ์สินะ เก่งจังตัวแค่เนี้ย การแสดงออกของน้องเหมือนมีคนไปทำเขาอกหักจริง ๆ แล้วลืมเธอไม่ได้ ถือว่าเป็นวาสนาของยง พีมน้องก็ทำถึงมาก ไม่ว่าจะร้องหรือว่าจะเต้น นี่คือคนที่เริ่มต้นจากศูนย์จริงดิ ขอบคุณนะที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พัฒนาต่อไป อย่างท่อนเปิดของวันนี้ปีที่แล้วทำได้ดีมาก เสียงขุนเปิดต่อด้วยน้องเปอร์ บวกกับ inner ของน้องพีมคือดี และการเปลี่ยนช่องเสียงก็เก่งขึ้นอีก เคยชมไปตั้งแต่ร้องกับพี่วงมีน ว่าน้องเขาอะเป็นคนสวิตช์ช่องเสียงได้เนียนดี พัฒนาต่อไปนะ อยากเห็นเรื่อยๆสรรเสริญนักข่าวมือถือ